กดค้นหา SG arrival card กดลิงก์แรก จากนั้นจะเข้าสู่หน้าเว็บนี้กดอันแรกแล้วกด Submit ออนไลน์ จากนั้นให้เรากดอันแรก Submit แล้วกดอันที่ 3 จากนั้นเข้ามาในหน้านี้ให้เลือกวันที่จะเข้าสิงคโปร์ 3 วันก่อนหน้า แล้วใส่ข้อมูลรายละเอียดดังต่อไปนี้ได้เลย เมื่อใส่เสร็จแล้ว จากนั้นใส่อีเมล และใส่เบอร์โทรศัพท์ของเรา โดยรหัสโค้ดคือ+66 เมื่อใส่เสร็จแล้วกด next ได้เลย จากนั้นเราจะเข้ามาสู่การใส่ประเทศที่เราอยู่ก่อนจะเข้าสิงคโปร์ อย่างอันนี้เราเข้าทางมาเลเซียเราก็กดเข้าจากทางมาเลเซียมา แต่ถ้าใครบินจากไทยมาก็เลือกจากไทย และเลือกวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อการท่องเที่ยววันหยุด และเลือกโหมดท่องเที่ยวก็คือเครื่องบินหรือรถบัสก็ได้ อยู่ที่ว่าเดินทางแบบไหน จากนั้นเขาจะให้เราใส่ข้อมูลรายละเอียดของเที่ยวบินหรือว่าชื่อของรถบัส จากนั้นใส่ชื่อโรงแรม ซึ่งถ้าไม่มีโรงแรมให้กด Other จากนั้นกดพิมพ์ชื่อโรงแรมของเราได้เลย จากนั้นใส่วันที่ที่เราจะออกจากสิงคโปร์ จากนั้นใส่ประเทศที่เราจะเข้าเป็นประเทศต่อไป เช่น จะบินออกจากสิงคโปร์ไปไทย เมื่อเสร็จแล้ว เราก็กดที่คำว่า next ได้เลย จากนั้นเช็คข้อมูลติ๊กถูกกด next และใส่ตัวเลขที่เห็น จากนั้นกด submit ได้เลย เพียงเท่านี้เราก็เป็นการสมัครกรอกคนเข้าสิงคโปร์ได้แล้ว โดยมาในขั้นตอนที่ 4 ก็คือการดาวน์โหลดไว้เป็น PDF เพื่อยืนยันในระหว่างตอนที่เราเข้าประเทศหรือผ่านตม.